พลังงานเท่ากับเงินค่ะ วันนี้ถ้ายอดขายของคุณยังไม่ดี คุณต้องกลับมาจับที่ตัวเองว่า คุณมีพลังงานเพียงพอที่จะดึงดูดยอดขายเพิ่มขึ้นได้หรือยัง วันนี้ถ้าคุณรู้สึกคุณห่อเหี่ยว คุณท้อแท้ คุณเครียดกับธุรกิจ คุณเครียดกับการหาเงิน นั่นคือการที่คุณกำลังอยู่ในพลังงานนี้ค่ะ พลังงานที่ตัวเล็กๆ ซึ่งมันมีแสงพลังงานออร่าที่ไม่สามารถดึงดูดได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องขึ้นมาอยู่ในพลังงานแบบนี้ พลังงานที่พร้อมดึงดูดที่มีแสงออร่า พลังงานที่เปล่งออกจากตัวคุณที่จะดึงดูดยอดขายให้คุณได้ตลอดเวลา การที่จะทำให้เราเป็นคนแบบนี้ได้ เราจะต้องรู้สึกเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีในวันนี้ให้ได้ก่อนค่ะ เช่น ธุรกิจของคุณถึงมันจะยังเติบโตไม่มากพอ แต่มันก็ยังทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเมื่อวาน ถูกไหมคะ มันยังทำให้คุณมีกินมีใช้ตั้งมากมายไม่ใช่หรอ เมื่อคุณคิดแบบนี้ปุ๊บ คุณจะรู้สึกสำนึกรู้คุณในธุรกิจของตัวเอง แล้วเห็นคุณค่าเขามากขึ้น อยากจะทำในทุกขบวนการทำสินค้าออกมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้าให้มากที่สุด เพิ่มการบริการ เพิ่มการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าคุ้มกับเงินที่เขาจ่ายมากที่สุด เพราะเรานำทางด้วยความรัก เมื่อคุณอยู่ในพลังงานนี้ค่ะ มันจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดได้ คุณจะมีความสุขในขณะเดินทางเหมือนกับรูปนี้ ซึ่งสนามพลังงานออร่าในตัวคุณอะมันจะขยาย มันจะมีความสุข มันจะไม่มีความกังวลในหัว เมื่อไหร่ยอดขายฉันจะเพิ่มขึ้น เมื่อไหร่ธุรกิจฉันถึงจะเติบโตมากกว่านี้ นั่นคือการเดินทางด้วยความขาดแคลน คุณส่งความขาดแคลนออกไปคุณก็จะได้ความขาดแคลนกลับมาค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วกับยอดขายที่ได้วันนี้ กับลูกค้าที่เข้ามาหาคุณวันนี้ คุณรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งมากๆเลย คุณอยู่ในพลังงานที่สูง พลังงานแบบนี้ค่ะ ที่มันจะไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา ลูกค้าของคุณเขาจะรู้สึกประทับใจใน product ของคุณอยากกลับมาสนับสนุนคุณเพิ่มขึ้น ธุรกิจของคุณเขาก็คือพลังงานค่ะ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกดีขอบคุณซาบซึ้ง ธุรกิจของคุณก็จะยิ่งเติบโตยิ่งเพิ่มพูน เพราะฉะนั้นการรักษาพลังงานสำคัญมาก ใครที่ติดเรื่องนี้นะคะครูสอนไว้ในคอร์สเสกชีวิตใหม่ด้วยจิตควอนตัมครูสอนวิธีการรักษาพลังงาน วิธีการเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนความรู้สึกให้เรายกระดับขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับชีวิตที่ดีแบบที่เราอยากจะได้ เมื่อพลังงานคุณถูกยกขึ้นมา คุณจะสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะได้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นยอดขายคุณต้องการเท่าไหร่ ความเจริญรุ่งเรืองที่คุณต้องการเติบโต คุณต้องการเติบโตระดับไหน คุณจะสามารถทำมันได้เท่าๆกับระดับพลังงานของตัวเอง ใครที่สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติม ก็ไปเจอกันในคอร์สค่ะ